สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมมีน้ำโค้กนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำโค้กนะฮะมาขัดสนิมดูนะครับว่ามันจะขัดสนิมอย่างที่คนอื่นเขาบอกได้จริงๆไหมนะฮะโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับและนี่ก็คือตะปูที่เกิดสนิมนะครับส่วนอันนี้นะฮะก็เป็นตะปูที่เราใช้น้ำโค้กขัดเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดูความแตกต่างของมันสิครับอันนี้นะฮะก็เป็นตะปูที่เราใช้น้ำโค้กขัดนะฮะก็คือแบบดูสิครับมันเงางามมากเลยนะแต่ว่ามันก็อาจจะทิ้งรอยดำไว้สักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละเนาะส่วนอันนี้นะฮะเป็นสนิมสีส้มเต็มไปหมดเลยนะครับดูนี่สิครับ ว้าวโอเคครับอันดับแรกนะฮะผมก็จะเอาตะปูนะครับใส่ลงไปในขันแบบนี้นะฮะแล้วจากนั้นนะครับก็เปิด โค้กออกนะครับแล้วก็ เทโค้กลงไปนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับเทลงไปเยอะๆเลยก็ได้นะฮะ โอเคประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ โอเคแล้วก็โค้กวางไว้นะแล้วก็ ตะปูของเราก็อยู่ในน้ำโค้กแล้วนะฮะตอนนี้หรือที่จริงใครจะเทน้ำโค้กราดก็ได้ครับแต่แบบนี้มันจะประหยัดกว่าไงเราสามารถจุ่มลงแล้วก็มาขัดแล้วก็จุ่มลงได้อีกนะฮะ โอเคถัดไปครับเอาอลูมิเนียมฟอยล์ขึ้นมานะฮะเปิดออกแล้วก็ดึงออกมาเลย นี่ครับประมาณนี้นะฮะโอเคเอาขึ้นมาแล้วก็พับเลยครับ พับให้เป็นประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะฮะจากนั้นก็เอา ตะปูที่เป็นสนิมของเราขึ้นมาครับแล้วก็เริ่มขัดเลยนะฮะ โอเคครับเริ่มขัดเดี๋ยวผมขัดให้ดูนะ แบบนี้เลยครับ ขัดเลย นะแล้วดูซิว่า สนิมมันจะหายไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเนาะ โอเคครับมาเดี๋ยวเราขัดเรื่อยๆก่อนตอนนี้นะ โอเคขัดไปเรื่อยๆเลย นะผมคิดว่าสนิมหายแน่ๆนะฮะแต่มันก็อาจจะทิ้งรอยดำไว้นะครับเท่าที่เห็นเนาะ โอเคแต่ก็มันยังดีอ่ะที่เอาสนิมออกไปได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจุ่มตรงนี้นะ นี่ครับดูนี่สิครับ ว้าวสนิมหายไปเลยนะฮะ นี่ครับสนิมหายไปเลยนะฮะ ดูนี่สิครับ สนิมที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ หายไปเลยนะฮะดูสิ ว้าวมันหายไปเลยครับมันเหลือแต่รอยสีดำๆไว้เฉยๆนะฮะโอเครอบที่แล้วผมคิดว่าตะปูมันอันเล็กไปนะครับรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองมาขัดค้อนดูเลยนะฮะค้อนของผมเป็นสนิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาขัดดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่อันดับแรกครับผมจะ เอาโค้กมาเพิ่มในนี้นะฮะ เติมลงไปเลยล่ะเนาะนะครับ โอเคจากนั้นก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะฮะ ก็วางไว้ครับ เอานี้จุ่มลงไปเลยนะฮะที่เป็นสนิมจุ่มลงไปเลยนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์ขึ้นมาแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ โอเค เอาออกมานิดนึงก็น่าจะพอแล้วนะฮะประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะพอดีนะครับ โอเคจากนั้นก็ ทำให้มันเป็นที่ขัดครับ โอเคประมาณนี้น่าจะได้เนาะโอเคเดี๋ยวผมลองขัดดูนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว้าวดูนี่สิครับเห็นไหมครับรอยสนิมมันเริ่มจะหายไปแล้วนะฮะ ว้าวโคตรเจ๋งเลยครับดูนี่สิ ว้าวว้าวว้าว แต่ว่ารอยดำก็ยังจะอยู่นะครับ โอเคครับหลังจากผมขัดไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะฮะดูนี่สิครับว้าวดูตรงนี้สิครับว้าวแต่ก่อนเป็นคราบสนิมสีส้มๆนะฮะส่วนตอนนี้นะครับดูสิครับมันเงางามมากเลยนะฮะว้าวอีกข้างหนึ่งครับดูนี่สิครับว้าวเงางามมากเลยนะฮะแต่ก่อนเป็นสนิมสีส้มนะครับ ว้าวซึ่งแต่ก่อนเป็นสนิมแล้วมันน่าเกลียดมากนะฮะแต่ดูตอนนี้สิครับมันเงางามขึ้นสวยมากเลยนะฮะ ดูนี่สิครับแต่มันอาจจะทิ้งรอยสีดำไว้ด้วยนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเนาะรอยสีดำนะครับ
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดลองนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รสชาติไม่เลวเลย